อุ๊ย ทำไมการเต้นของหัวใจของเราผิดปกติ ไม่ได้ละ หัวหน้าครับ วันนี้ผมขอลางานครึ่งวันนะครับ ต้องไปโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนครับ คุณหมอครับ ผมรู้สึกว่าการเต้นของหัวใจของผมค่อนข้างที่จะผิดปกติครับ เพราะว่าตัวค่า ECG ใน SMART WATCH มันบอกผมอะครับ
ผมขอดูข้อมูลหน่อยนะครับ โอเค แล้วนอกจากข้อมูลจาก SMART WATCH มีอาการอะไรที่ปกติไหมครับ
บางทีผมรู้สึกว่าหัวใจของผมมันค่อนข้างที่จะเต้นเร็วผิดปกติครับ แล้วก็บางครั้งก็รู้สึกเหนื่อยง่าย
มีประวัติในครอบครัวที่เป็นโรคหัวใจใดๆบ้างไหมครับ
ไม่มีนะครับ
โอเค เดี๋ยววันนี้ผมจะขอตรวจร่างกายทางหัวใจแล้วก็จะขอตรวจ ECG ดูคลื่นไฟฟ้าหัวใจคุณตั้มหน่อยนะครับ
ได้ครับ
ผลตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจดูเป็นปกติดีนะครับไม่มีอะไรน่ากังวลนะครับ
ขอบคุณมากครับ
หลังจากนี้ผมก็แนะนำให้คุณตั้มเข้ารับการตรวจสุขภาพเป็นประจำทุกปีตามที่โรงพยาบาลจัดให้ตามอายุนะครับต่อเนื่องเป็นประจำทุกๆปี นะเพื่อจะได้มั่นใจว่าสุขภาพทางหัวใจและร่างกายเนี่ยยังแข็งแรงดีตลอดนะครับ แล้วก็การที่คุณตั้มติดตามสุขภาพทางหัวใจด้วยการ ใช้ SMART WATCH แล้วก็แอปพลิเคชันเป็นประจำก็ถือว่าเป็นการดูแลสุขภาพที่ดีมากแล้วครับ การใช้ SMART WATCH ทุกวันนี้นะครับนอกจากในเรื่องของการดู heart rate แล้วเนี่ยก็ยังให้ประโยชน์เพิ่มเติมในเรื่องของการดู ECG เบื้องต้นได้ด้วยนะครับ ซึ่งก็มีประโยชน์ในต่อแพทย์ที่จะนำข้อมูลจาก SMART WATCH เนี่ยมาช่วยในการวินิจฉัยโรคได้นะครับ แต่ยังไงก็ตามการใช้ SMART WATCH ก็ยังมีข้อจำกัดอยู่นะครับไม่ว่าการวัด heart rate ที่อาจจะคลาดเคลื่อนได้โดยการขยับข้อมือ ความแน่นของสาย SMART WATCH นะครับก็ทำให้ heart rate คลาดเคลื่อนได้ นอกจากนั้นการดู ECG จาก SMART WATCH เนี่ย ก็ยังเป็นการดู ECG เพียงแค่ 1-2 lead เท่านั้น เมื่อเทียบกับการตรวจตามมาตรฐานที่โรงพยาบาลที่จะดู ECG ที่ 12 lead นะครับ เมื่อเปรียบเทียบ ECG จาก SMART WATCH กับ ECG จากโรงพยาบาลก็พบว่าก็ยังมีความแม่นยำที่น้อยกว่าของที่โรงพยาบาลนะครับ นอกจากนี้ก็จะมีคำที่ได้ยินกันบ่อยๆนะครับก็คือคำว่าอัตราการเต้นของหัวใจสูงสุดหรือ maximum heart rate นะครับก็จะมี การค่าคำนวณอยู่ที่ 220 ลบด้วยอายุนะครับ ตัวอย่างเช่นถ้าเรามีอายุ 30 ปี ค่าอัตราการเต้นของหัวใจสูงสุดก็อยู่ที่ 190 ครั้งต่อนาทีนะครับ ถ้าจุดประสงค์ของการออกกำลังกายของเราคือการออกกำลังกายเพื่อให้สุขภาพแข็งแรงเนี่ย การออกกำลังกายในระดับ 50-70% ของ maximum heart rate ก็ถือว่าเพียงพอแล้วนะครับ แต่ถ้าเราออกกำลังกายในระดับที่หนักกว่านั้นจนใกล้เคียงอัตราการเต้นของหัวใจสูงสุดเนี่ย ในคนที่เป็นคนที่ออกกำลังกายสม่ำเสมอ แล้วก็ร่างกายแข็งแรงดี ก็มักจะไม่เกิดปัญหาอะไร แต่ถ้าเราเป็นคนที่เพิ่งออกกำลังกายใหม่ๆ หรือว่าพื้นฐานร่างกายไม่แข็งแรง การที่เราออกกำลังกายในระดับใกล้เคียงอัตราการเต้นของหัวใจสูงสุดต่อเนื่องเป็นเวลาหลายๆ นาที ก็อาจจะกระตุ้นให้เกิดภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะ ซึ่งเป็นอันตรายตามมาได้ครับ ดังนั้นถ้าผลของ SMART WATCH แจ้งเตือนว่าผิดปกติก็อย่าเพิ่งตกใจนะครับนำผลจาก SMART WATCH มาให้แพทย์ร่วมประเมิน แล้วก็ให้แพทย์แนะนำการตรวจวินิจฉัยเพิ่มเติมที่เหมาะสมต่อไปอีกทีหนึ่งครับ